สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับมื้อนี้ เขยผู้ไทยสกลคนเต่างอยนะครับ จากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ช่วงฤดูกาล เก็บเกี่ยวผลผลิต เข้าหน้าปีนะครับ กะ ได้ไปนำรถเกี่ยวนะครับก็บ่ได้มี เวลาได้ถ่ายวิดีโอวิดีโออัพลง YouTube ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ แต่มื้อนี้ก็ เริ่มสิว่างแล้วครับก็ได้มา เข้าทำงานรถไถตามปกติแล้วครับ นี่ครับ ดินครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับ ไถเสร็จแล้วนะครับนี่ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ปั้น ดินแข็งครับ ดินแข็ง นี่ครับ พื้นที่ว่างครับจ้าง ปลูกต้นปาล์มนะครับ เพิ่นก็ มา ว่าแบบไหนเนาะครับว่าอัน ใช้พื้นที่ ที่มันว่างนะครับ ใช้สอยให้มันเกิดประโยชน์ก็คือ เพิ่นให้มาไถนะครับ ให้มาไถมาปั้นแล้วก็เพิ่นก็สิเอารถ อีแต๊กน้อยนะครับยกล่องปลูกมะเขือ เทศกับ ข้าวโพดฝักอ่อนนะครับ มีทีมงานก็ได้มาไถมาปั้นให้ครับ ดินแข็งครับนี่ครับเพราะว่าดิน ช่วงฤดูฝนนะครับมันมีแต่น้ำครับ แต่บ้านนี้ก้อนมันละแห้งครับเพิ่นให้มาไถไว้นะครับมันก็ เป็นโง้นแล้วครับ เนื้อที่ร้อยไร่นะครับแปลงนี้ ฝั่งพูนก็มีอีกครับฝั่ง เพิ่นปลูกแล้วครับฝั่งพูน แล้วก็ฝั่ง ฟ้าทางเทียงไปพวกก็มีอีกครับ พื้นที่ร้อยไร่ครับ การทำงานนะครับมันก็มีง่ายมียากนะครับ หลังจากเก็บผลผลิตข้าวนาปีเสร็จ เข้าไร่เข้าสวนคือเก่าครับ แต่เรื่องราคาก็ยังคงที่นะครับ ราคาน้ำมันก็ เริ่มปรับลงมาแล้วก็ถือว่าเบา ทีมงานรถไถรถเกี่ยวรถหยังก็เบาไปหลายครับ ราคาน้ำมันนะครับมันก็เบาลงไปแน่นะครับเนาะ นี่ครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งครับนี่ครับ ปั่นสองรอบครับดินยังเป็นโง้นครับถ้าเว้าภาษาบ้านเฮาครับมันมันบ่เตะครับ ก็ดี กว่า เอารถไถน้อยไถยกเอาเลยนะครับเนาะ ก็ให้มันเบา แฮงเกษตรกรอันพี่น้องชาวบ้านเฮาลงมาแน่นะครับนี่ครับ ต้นปาล์มสวยๆครับ เนื้อที่ร้อยไร่ครับเพิ่นปลูกปาล์มทั้งหมดเลยครับนี่ครับ ฝั่งทางเถียงพวกก็ประมาณห้าสิบไร่ครับ แต่ว่าพื้นราคาน้ำมันนะครับก็ ถือลงมาแน่มันก็เบา ราคา ต้นทุนเนาะครับมันก็ประหยัดลงมามันก็ช่วยเราได้หลายนะครับ แต่เรื่องราคาก็ บ่ฮู้ว่าโซนทางอื่นเพิ่นสิปรับลงตามราคาน้ำมันอยู่บ่ครับเพราะว่ามันก็สามสิบ เศษๆนะครับช่วงนี้ แต่โซนทางอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครเราก็ บางโซนก็สามร้อยปั่นสามร้อยห้าสิบนะครับ บางทีมันก็ ไถสาม ปั่นสี่ร้อยนะครับ นี่ครับ มันก็แล้วแต่โซนนะครับ บ่ให้ดรามงดราม่านะครับ เรื่องราคาก็แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละทีมนะครับ ในการรับงาน ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับ ปาล์มก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับนี่ก็ประมาณ ในระยะอีกหนึ่งปีถึงสองปีนะครับกับเพิ่นก็สิบ่ได้มาปลูกแบบนี้แล้วเนาะครับเพราะว่าหยัง ปาล์มมันใหญ่นะครับราก ปาล์มก็ มันก็ไปไกลเพิ่นก็สิมาไถแบบนี้มันก็บ่ได้นะครับมันก็ตัดรากปาล์มนะครับ เฮ็ดได้แต่ช่วงในระยะ สองถึงสามปีแรกนะครับ แล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดอีกก็บ่ได้นะครับเพิ่นก็ ย้านปาล์มเพิ่นเสียนะครับ ต้นปาล์มกำลังสวยๆครับมันได้ ฝุ่นได้ปุ๋ยได้น้ำครับจากที่เราปลูก หมากแข้งหมากเขือหมากข้าวโพดฝักอ่อนนั่นนะครับให้บำรุงให้ ฝุ่นให้ปุ๋ยให้น้ำมันก็งามไวนะครับจาก ในระยะห้าปีได้เก็บผลผลิตนะครับ จาก มันก็สิลดลงมาเหลือสี่ปีนะครับ เฮาปลูกหยังเฮาเฮ็ดหยังก็อย่านะครับ ถ้าว่าอันบำรุงมันอุดมสมบูรณ์มันก็ได้ผลผลิตไวนะครับ นี่ครับ แปดห้าศูนย์หนึ่งแปดควันครับช่วงนี้ ฝนก็ หยุดตกนานแล้วนะครับ ครับ ผมก็ได้มีโอกาสได้มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ พื้นที่ เหลือใช้นะครับเอามาทำให้เกิดประโยชน์นะครับดีกว่า ทิ่มดินทิ่มดอนไปเพื่อเราได้เก็บปาล์มนะครับมาจะใช้เวลาระยะ สี่ถึงห้า ปีนะครับที่ทิ่มดินตรงนี้ไปนะครับเอากลับมา พรวนดินให้เป็นเงินนะครับ อ่า ถ้าว่า ทิ่มดินไว้เพื่อที่ได้เก็บผลผลิตของต้นปาล์มนะครับมากันในระยะห้าปีก็โดยเปล่าประโยชน์นะครับ เอามาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนก็ในระยะห้าปี ปีนี้เราได้สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่นมันก็ ถึงมันสิได้บาทสองบาทก็เป็นเงินนะครับดีกว่าปล่อย โดยว่างเปล่าโดยที่มันบ่ได้จักบาทนะครับถ้าแต่เก็บผลผลิตปาล์มมันก็ ในระยะห้าปีพู้นล่ะครับมันจึงสิได้เงินได้คำครับเราก็มา หาเงินหาคำก่อนนะครับก็ บ่พันเว้ากันนะครับเนาะ การถ่ายทำของแต่ละทีมก็ เป็นแบบนี้นะครับโซนทางนี้เดี๋ยวก็ มีโอกาสได้ไปถ่ายหยังให้เบิ่งกับผมก็ จะมือใหม่ไปแล้วครับกับ ผมก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ทีมงาน น้องใหม่หน่อยนะครับเด้อ กับ ผมก็ขอจบการถ่ายทำไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ